สวัสดีครับ พวกเราออโต้อะตอมทีวีนะครับ วันนี้พี่โต้ไปเจอสิ่งนี้มาจากเซเว่นนะครับ ก็คือเทปทูลิ้นนะครับ รูปฮาโลวีนพี่โต้ไปเจอมาจากเซเว่นนะ นี่เลย ข้างในเขียนว่า Happy Halloween เรามาลองทำกันที่ลิ้นของพี่โต้ มาลองกัน แม่ เฮ้ย นะครับก็จะเป็นรูปฆาตกรนะนี่นะแล้วก็เป็นรูปโลงศพรูปแมงมุมนะครับอันที่สองก็จะเป็นรูป เออเป็นรูปกระโหลกที่มีเขาเป็นเทียนครับเป็นหนังครับเป็นนกคู่ยาพิษแล้วก็เป็นแมลงสาบรูปที่สี่เป็นรูปค้างคาวแมวดำแล้วก็เป็นรูปเออ ลูกอมนะครับแล้วก็วนนะครับทั้งหมดหนึ่งซองนี้นะครับมีทั้งหมดเจ็ดแผ่นนะคะ มาครับทุกคนพี่โตจะเอารูปนี้ก่อนเลยนะรูป ผีตัวนี้เลยนะครับอ่ะมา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 พี่โตก็ดึงมาแล้วครับเขาบอกว่าวิธีการใช้คืออย่างแรกแรกแลบลิ้นอย่างที่สองวางแผ่นเทปทูที่มีร่างลายนะคะแบบนี้ ติดที่ลิ้นแล้วก็นับหนึ่งสองสามแล้วก็ดึงออกนะคะ อย่างที่สาม แค่นี้แลบลิ้นโชว์ลายเททูเท่ๆก็ได้แล้วนะคะแบบนี้เลยนะ เห็นนะแบบนี้เลยครับเขาบอกว่าอันนี้แบบนี้ พร้อมนะทุกคนจะทำแล้วนะสาม สองหนึ่ง หนึ่ง สองสาม
โอเค โอ้ไม่
ก็จะเป็นแบบเมื่อกี้เลยนะครับแต่ ถ้าจะเป็นลูกมันต้องติดนานกว่านี้นะ ที่ลิ้นนะครับอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับนี่เลยนะ อาจจะเห็นไม่ชัดลองไปเราเอาน้ำมาแล้วเอาอันนี้นะคะเขาบอกเป็นเทปทูมาติดกับมือแบบนี้มาลองกันมาลองกันดูนะครับว่ามือพี่โต้จะมีลายอันนี้ไหมครับอ่ะไปลองกัน ก็จะเอาน้ำใส่แก้วไปที่เราเลยนะคะแบบนี้นะเรามาลองที่มือกันนะครับ กันแล้วนะ สรุป ไม่ติดนะคะที่มือนะ พี่โต้จะลองที่ปากใหม่นะคะพี่โต้จะลองให้หนาขึ้นนะ
Wow.
ก็จบแล้วนะครับกับการรีวิวเทปทูติด ลิ้นนะครับรูปฮาโลวีนนะครับใครอยากซื้อก็ไปซื้อได้นะครับที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะครับ อ่ะพี่ต้องขอลาไปติดก่อนนะคะ สวัสดีครับบ๊ายบาย